สวัสดีค่ะ สาวเชอมักเลาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ เอ่อ คลองน้ำมันก็แห้งเบิดแล้วเนาะ เอ่อ ต้นไม้ต้นไรก็แห้งเนาะค่ะ สาวเชอก็เลยสิว่ามาเพิ่มฮอร์โมนให้กับต้นไม้เนาะค่ะ ให้กับต้นเชอร์รี่เนาะค่ะ อ่า น้ำคลองน้ำมันเบิดเนาะค่ะ ก็เลยเอาน้ำในโอ่งไปใส่ต้นไม้นะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรเคล็ดลับ ผีบอกมาเนาะค่ะ คนนี่ล่ะบอกเนาะ อันนี้มันก็เป็นแบบ อันนี้เป็นยาของผู้หญิงเนาะค่ะ ยาคุมเนาะค่ะ บัดนี้มันเหลือเราก็เอามาใส่ต้นไม้ได้เนาะค่ะ สามารถเอามาใส่ต้นไม้เนาะค่ะ กินแล้วบ่ค่อย เอ่อ บ่ค่อยตรงเนาะค่ะ สาวเชอกินบ่ค่อยตรงเนาะ อัน แล้วอันขาวขาวน่ะมัน มันก็สิเป็นฮอร์โมนซื่อซื่อเนาะ ก็บ่กินเนาะ บ่ บ่ค่อยมักกินเนาะค่ะ ก็เลยเอามาใส่ต้นไม้เนาะ หม่ามี้บอกว่าเอาใส่ต้นไม้เบิ่ง ก็เลยเอามาลองใส่เบิ่งเนาะค่ะ เอาฟางมาปกไว้มันแห้ง มันแห้งคักเนาะค่ะ มันหนาวแล้วเนาะค่ะ ต้นไม้ก็แห้งแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมจนจบค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ